จัดโอยความร่วมมือกับเจ้าภาพอย่างดีโอ้
รามก่อน
เพลงกีกระจูเลยเรื่องสรากีกระเพลงเพราะรัวตราบ้า
รามมารามราม
นี่ให้พอแสเยอะเงินจะให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ด้วยความ
รามก่อน
ไอ้จิตสำนึกในการที่ให้ความร่วมมือ
แห่เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปบ้านโคก
สแตรเยงบาทไม่เป็นตะคอกข้าง
บรรรัว
ตำบล
ไอ้
ตำบลราม
ราม
เจ้าเจียให้บ้านเจีย
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เราได้อาบน้ำยังนี่
ให้เดี๋ยวดนตรีกี่กระโมกรอยกี่
อาบแล้ว
แล้วทำไมเสื้อเดิม
ไปรัว รัวกี่นะ
เสื้อตัวใหม่เด้นี่
บนรัวกี่กี่กระโมย
เสื้อใหม่
เสื้อตัวใหม่อะไรอีก
เสื้อใหม่
เสื้อตัวเดิมตั้งแต่เมื่อวานครับ
<laughs>
ไปงานหนึ่งดีไซน์มาไปงานบุญ100 วัน
ภาพตัดต่อภาพตัดต่อ
นี่เสื้อตัวนี้เลยผมจำได้
คนละตัวสีแดง
สีแดงอะไรสีน้ำเงินนี่เลย เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเคครับ
เตรียมตัวเดินทางครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเครื่องเสียงในงานก่อนแล้วกันครับอันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีอีสานใต้ ครับ ก็กำลังเก็บของลงจากรถนะครับแล้วก็จะไปต่อกันที่นู่น ตำบลรามนั่นแหละครับผมนะ ตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดู ระบบเสียงของ งานบวชงานนี้ก่อนแล้วกันครับผมนายจักรเรื่องอีเด้
ครับก็
นู่น
แขกผู้เกียรติทุกท่านนะที่
ทีมงานสุชาติ sound ครับผม
ท่าน
บ้านตะเสานะ
ช่วยในการที่ออกแรง กระชากกระโยกอะไรก็แล้วแต่ในการที่ให้ความร่วมมือกับคุณพ่อที่จัดเก็บก็ตามเรื่องบวชด้วยความที่ได้จัดงานอุปสมบทในครั้งนี้หรือว่ามีเครื่องแห่ด้วยรถแห่ในการที่เราร่วมด้วยกันในครั้งนี้ก็
โอ้มีแต่เอสเลยครับอาจารย์เล่นรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะนี่ รุ่นที่ผมเคยเล่นเลยเคยใช้เลยตัวหน้าเฉียงครับ อาจารย์ตัวไหนขับเบสครับนี่3 ตัวขับเบส ตัว S1200 ไฟตรงกับไฟเฉียง เดี๋ยวมาฟังระบบเสียงของอาจารย์แล้วกันครับผมอาจารย์อยู่ที่ไหนครับ บ้านตะเสาเนาะ วันนี้ใช้หม้อดึงไฟ80 แอมป์ครับผม คิดถึงตอนสมัยตัวเองเล่นเครื่องเสียงมากเลยเห็น S1200 เนี่ย อาจารย์เล่น บิ๊กก็จะเป็นแอลโต้ตัวเล็กครับผม ทำไมไฟมันไม่เข้าแท่นหนึ่งก่อน
โอ้มันเริ่ม ลือจุ๊บลือบักจุ๊บนู้นนะ
บังรถพังรวย มีบังรถพังรวย
เอ๊ะเป็นบังรถเด้ เดี๋ยวต้องรีบลงทีนี้
อาจารย์ดอกลำโพงของอะไร หลายยี่ห้อ ตู้เบสเทอร์โบบ่
เดี๋ยวกลางยังไม่ออก
No. อะ ไปเลยสวัสดีครับจูบกันฮะ
ซื้อของ บ้านโคกบรรโรอยู่ตรงไหน ตำบลราม
โคกบันรัวตาวะ นี่ เทอร์โบของช่างเอออดิโอนะครับ เป็นหูจับไม้นะครับ ถือว่าเป็นงานสวยอยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นของช่างน็อตนะครับ สารคาม8ใบบนก็จะเป็นของช่างเอนะครับผม แกเล่นซีโอมครับ สองทางซีโอหมดเลยครับผมนะ ไปแล้วมงคลสาวครับไปต่องานที่บ้านโคกปันรัว ศรีขอรภูมิครับผม แจ๋วครับ จุงกะไปที่นู่นต่อบ่โคกปันรัวอยู่ตรงไหน
มันอยู่แถวบูทมเมืองทีเลยครับ
บูทองเมืองที เข้าตรงเมืองทีบ่ อ๋อ ฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานแล้วกันครับผมพี่น้องครับผมทีมงานสุชาติ sound ตำบลตะเสาห้วยราชบุรีรัมย์ครับผมนะ อยู่บ้านตะเสานะ บ้านตะเสาเดือสตะเสา
ขอบคุณจ้า อาจารย์ดนตรีธรรมเทพสุดหล่อ ทักทายวันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีจ้า หมดดาวตรอยจี้ หมอเปียมือกูขัน เอ้ยผู้เรียนนายอำเภอขวาวตุรดินผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ครูวัดนาไว้เอ้ยไว้นา จรวัดไว้เอ้ยจรวัดนาไว้นาตะนอโอ้ยเอ้ยมนุษย์ลุง ตะนอโอ้ยเอ้ยบางมนุษย์มาดูทาธรรมดาจึงจังงานจุงกับเราเวียจองก็แม่กรมเบอร์บางนางเนียงเยยเนี่ยมันนาพรวงทาเบอร์บางนางเนียงเนี่ยมันนาพรวงเราเวียจองก็แม่กรมโอนมันพรวมบางเลย ทิ้งบางเลยทิ้งบางเลย สุดยอดเย้ย โอ้ยจุงเปลี่ย จ้า
โอ้ ทีมงานเยอะมากครับ ทีมงานสุชาติ sound เยอะจริงๆครับผม คิดถึงตอนสมัยผมเล่นเด้ตอนถ้ามาเยอะขนาดนี้เมาแอะสิแย่แล้วทีมงานผมอะ ผมชอบตรง S1200 นี่แหละครับคิดถึงตัวเองตอนสมัยเล่นตอนนั้นมากเลยนะ โอเคครับผมขอบคุณทีมงานสุชาติ sound ด้วยแล้วกันครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลา พี่น้องชาวเครื่องเสียงไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ